จงทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
อิงไปบนอิงไปบนอิงมาบน เฮ้ยกูได้ยินเสียงบนแล้ว อิงบนมีนะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
บอกดิปิงมึงหนักไปนะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เกิดมันเสียงเกิดมันเนี่ยยิงตรงกล่องเขียวอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อย่าอย่าอีหวายมันชอบอยู่มันชอบเย็ดเกย์อยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยยุมายุมายุมาดูให้หน่อย ไอสัตว์เอ้ยกูว่ากูถึงแล้วนะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ไอสัตว์เอ้ยเลยยุมากูตายเฉยเลย
ยังมีโดนเราอีก
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สัตว์แต่กูโหลดหนังโป๊ไปสู้กับแม่งไอ้เหี้ย
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ตายตัวหนึ่ง ตายในซาก ตอนไหนเกิดมันซากขึ้นแล้วพี่ ตาย หลังอิงหลังเก่งหลังเก่งอยู่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยูดัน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 
แปดแปดยุ หาย
ไอ้หวายยิงเหี้ยอะไรสัตว์มันตายแล้ว ไอ้ไอ้หวายลงมาดิไอ้นรกเอ้ย อุ้ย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 ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทำไมปิงมันไม่ได้ยินเสียงเดินวะ
มันลอยเลยไง
โอ้โหไอสัตว์นี่แม่งเร็วทะลุนรกนี่หว่า เออโหกว่าจะตายให้กูกูรีแม็กก็เสร็จอยู่แล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
อยู่ อยู่ใช่ไหม
เอ้า นึกว่าลงไปล่างแล้วกำ
อันนี้ไม่ปิง
โทษทีผมไม่ค่อยได้ยิน
อุ้ยสไนสไนยูตรงกลาง
พอวัด พอ พอวัดดวงได้ไอ้ไอ้หวายอย่าไปไอ้หวายกูสไนอย่าไปไอ้เหี้ย
ลงกลางลงกลาง
ตัวนี้สไน เจ็บแล้วนะตัวเนี้ยหวดเลยคนไทยเนี่ย ตัวเนี้ย
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ท่อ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 ขอดูท่อหน่อยไอ้หวายหลบดิ ปัดเห็นหัวแกะนึกว่าหัวมัน อุ้ยไอสัตว์อยู่ไหนวะตัวอยู่กูยังไม่เห็นเลยไอ้เหี้ยเหลือหนึ่งละ คอกคอกคอกข้างในอ่ะข้างในตัวหนึ่ง ระเบิดวะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เห็นโอ้เต็มหน้าเลยวะรอบนี้
ตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เปลี่ยนทางไหม มัน
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
โดนกันไหม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็ วี เอส แล้วนี่ไง
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาเอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปเอาน้อยหนาไปกิน
กลางโอ้โหไอสัตว์เอ้ยกูถึงท่อจะถึงคอมอยู่แล้ว
อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> มันยิงไม่ตายพี่
ว้าย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อิงอิงอิง เราเราให้โบนัสกลับมาเล่นเด็ดดิ
เฮ้ย
อยู่ นอนอยู่
เอาเกิดสองตัวเกิดสองตัว เกิดสไลด์สองตัวเลย
โอ้
หาย แม่งเดินไปไม่ยังไม่เห็นตัวมันเลยหายแล้ว
หมอไม่หมอไม่ผมรู้ให้ก็ได้
เข้าคอมเสียงอะประมาณสองตัวสามตัว
ทีมของคุณพ่ายแพ้ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
เดี๋ยวรอมันตื่นก่อนเดี๋ยวยิงยุเลยนะเล้าเลยนะ ไปเล่นอะไรอะไร เอฟ เอ็น บี เกมอะไรไม่รู้ อ้าวไอ้เหี้ยหัวโยกเลยกู
อ๋อ เหลาแม่งเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ เอาเลยหนาไปกินเอาเลยหนาไปกิน
โอ้โหไม้สองไม้สองสไนหนึ่งคนหนึ่ง ขึ้นบนไปแล้ว
แสงสองลูก
แฟดโดนแฟด
เอาหลังตึกกล่องเขียว
เฮ้ย
เฮ้ยไงเล่า
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เมื่อกี้นี่ได้เล็งเปล่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมโผล่มาก็ตายหาเลยไอสัตว์ซาสึเกะนี่แหละ
เอาติดมอเตอร์
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
หลายรอบแล้วโดน
ไม้มีหนึ่งไม้มีหนึ่ง
เอาเลยหนาไปกิน
หลายรอบแล้วด้วยเฮียเนี่ย
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
โทษที
ไม้ไม้ไม้
มีเจ็บแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ